ถ้าศีลครบบริบูรณ์อย่างอื่นก็จะตามมา ไม่ว่าจะเป็นทาน ไม่ว่าจะเป็นสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นปัญญาต่างๆ ก็จะตามมา แต่ถ้าเมื่อศีลไม่บริสุทธิ์แล้วเนี่ย คุณธรรมขั้นพื้นฐานของมนุษย์เรา เรายังไม่มีเลย แล้วเราจะเอาอย่างอื่นมาได้อย่างไร อันนี้เราไปดูในทานบารมีก็ได้ ตรงคำว่าศีลบารมีสัมปันโน ศีลอุปบารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถบารมีสัมปันโน ศีล พระพุทธองค์เปรียบเสมือนกับนกกระจาบ นกกระจาบที่มันบินไปแล้วไปเกาะกับต้นยาง ต้นนั้นซึ่งมียาง ยางเหนียวนี่แหละ บังเอิญขนของนกกระจอกไปถูกยาง แล้วดิ้นไม่ออก ถ้าดิ้นเมื่อใดขนก็จะหลุด ถ้าขนหลุด พระพุทธองค์เปรียบเสมือนว่าศีลก็จะขาด ดังนั้นวิธีการของนกกระจาบเพื่อรักษาศีลต้องทำอย่างไร นกกระจาบยอมตายตัวโดยไม่ยอมขาดศีล เพราะศีลเป็นประธานของคุณธรรมทั้งหลายทั้งปวง ถ้าเราไม่มีศีลแล้ว คุณธรรมอย่างอื่นก็จะหลุดหายไปเช่นกันนะคุณโยม การนั่งสมาธิก็ตาม การเรียกว่าอะไร อานาปานสติที่ทุกท่านกำลังเข้าใจกันก็ตาม สิ่งที่จะเกื้อกูลให้มีให้เกิดขึ้นได้ก็คือศีล แต่ถ้าเมื่อศีลขาดเมื่อใด ไอ้สมาธิมันจะเกิดฟุ้งซ่าน เพราะเรามันไม่มีศีลนั่นเอง ดังนั้นประการแรกโลกของเราอยู่ได้ ก็เพราะว่ามีศีลนะคุณโยมนะ มีศีลเป็นประธาน มีศีลเป็นภพบท ไม่ใช่มีอย่างอื่นเลย ดังนั้นวิธีการเราจะต้องปกป้องรักษาไว้ซึ่งศีลให้ได้ก่อน แล้วคุณธรรมอื่นๆก็จะเข้ามาหา คุณธรรมอื่นๆก็จะมี จะเพิ่มขึ้นมาเอง ไม่ว่าจะเป็นสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นปัญญา ไม่ว่าจะเป็นทานอะไรต่างๆเหล่านี้ก็จะเข้ามาเอง ไม่ใช่ว่าศีลไม่มี แล้วอยู่ๆก็จะมีสมาธิ อยู่ๆก็จะมีอะไรอย่างอื่นเข้ามา นี่มันเป็นไปไม่ได้ คุณโยมนะ เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่อาตมายกตัวอย่างนกกระจาบนี้ก็เพื่อรักษาขน ก็คือรักษาศีล ยอมตาย เห็นไหม ยอมตายตัวโดยไม่ยอมให้ขาดศีล เพราะศีลเป็นประธาน ถ้าเราดิ้นปุ๊บ เราอาจจะหลุดไปได้ก็จริง แต่เราไม่มีศีล แล้วชีวิตของเราจะอยู่ได้อย่างไร เมื่อเราไม่มีศีลนั่นเองนะคุณโยม ขอเจริญพรนะ เป็นแนวคิด